วัสดีครับ
ครับ Boat test Thailand นะครับ วันนี้ก็ห่างหายไปนานนะครับ
เราหายจากทำ seaswirl นาน
ใช่ครับ อันนี้ก็มา test เรือนะครับตัวนี้เป็น seaswirl นะครับ
ครับ เป็นอะไร สีสวายนะ
seaswirl striper นะครับ เรือตกปลาของ
ปลาสัญชาติอเมริกานะ
ฝั่งอเมริกานะครับ
โอเค โอเคเดี๋ยวลองเลยนะ
ไปออกเรือเลยก็ได้ครับ
เอ้ย ลืมไป
ตัวนี้เป็นเครื่อง Yamaha VMAX นะครับ 225 นะครับ เป็นคาบิวนะครับ ตัวนี้ 225 คาบิวมันจะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ถ้าเป็นพวก
หัวฉีด
HPDI หัวฉีดพวกนี้ปัญหาจะเยอะนะครับ
ตัวนี้225 VMAX นะครับ VMAX ของ Yamaha นะ
นี่เป็นเรือตกปลาอเมริกาปีประมาณ 2007 นะครับ เห็นมันเพ
ปีใหม่มากนะครับ
จดีอยู่ท้ายเรือนะครับ 2007 นะครับตัวนี้
โอเคเดี๋ยวพามาดูเรือนิดนึงก็ได้
ครับ
เข้ามาเดี๋ยวพาดูเรือนิดนึงครับใช่ครับ ตัวเรือดีมากนะปี 2000 เลยนะ2007 ใช่ปะ
2007 ครับ
โอเค
ครับเครื่อง VMAX นะครับ ข้างในก็มีห้องนอนนะครับ แล้วก็มีส้วมนะครับห้องน้ำ
มีห้องน้ำด้วยมีส้วมด้วย โอเค เรือดีมากนะครับ
ความเร็วก็วิ่งอยู่ได้อยู่ประมาณเมื่อกี้ลองอยู่ประมาณ 55 ขึ้นนะครับพี่ แต่ว่าใบพัดยังฟรีๆทิ้งๆอยู่นะครับ นะลอง test นะครับ เป็นเรือ 23 ฟุตนะครับ
เรือดีเลยครับเรืออเมริกาแข็งน้ำนะครับไม่โคลงนะฮะ
แล้วทรงสวยนะครับลำนี้
สวยมากเรือมันปีปัจจุบันอยู่เลยนะครับ
ยังทันสมัยอยู่นะครับ
เอาเลยลองนะ
ลองเลย
เดี๋ยวลองนะเดี๋ยวลองนะ น้ำเร็วมากนะ
กดครั้งเดียวขึ้นเลยนะครับ
แป๊บเดียวลอยลำเลยนะครับ
เรือสวยนะครับลำนี้
เรือดีมากครับ เราไม่เทสเยอะเพราะว่าน้ำมันแรงด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันแม่น้ำเจ้าพระยาน้ำขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวชาวบ้านโวยนะครับเทสแล้วแรงมากเดี๋ยวน้ำเข้าบ้านชาวบ้านนะครับ
แล้วเรือมันเยอะ นะ ขึ้นเยอะนะครับ ครับผมเป็นไงเรือตัวนี้น่าใช้นะครับเป็นเรืออเมริกา ซึ่งผมว่ามันเหมาะนะสำหรับประเทศไทยบ้านเราอ่ะ นักเล่นเรือ private นะต้องน่าจะเป็นเรือ private สุด
ใช่เรือตกปลา
สักลำหนึ่ง
มีห้องขังเหยื่อนะครับตัวนี้อยู่ที่พื้นนะครับห้องขังเหยื่อ
น้องเหนือก็มีนะเราเปิดดูเนี่ย
นี่ครับ นี่นะครับ เป็นห้องขังเหยื่อนะครับ
เต็มเลยนะ
ใช่เขาจะมีระบบดูดฝักน้ำทิ้งเลยนะครับ
มีดูดน้ำทิ้งได้
ใช่ครับเขาจะดูดน้ำทิ้งได้นะครับ
อ๋อนี่ดูดแล้วเหรอ
ใช่อันนี้ก็คือ
อ๋อ
มันดูดแล้ววนนะครับไม่เหมือนมันไม่เหมือนเรือญี่ปุ่นเรือญี่ปุ่นจะ เจาะท้องอันนี้จะเป็นแบบ
ใช่ใช่ ดูดวนเลย
ใช่ครับ
โอเค อ๋อเข้าท่าเลย โอเคนะครับวันนี้เรือลำนี้ผมว่าน่าใช้นะในส่วนของ มีวิทยุฟังด้วยแล้วเปิดวิทยุหน่อยดิ
ใช่
ไม่เป็นไรเรามีอยู่แล้ว โอเคเราไม่ได้ทำรีวิวมานานนะครับ วันนี้ก็มาลอง surf กับเพื่อนๆกันนะฮะว่า
เดี๋ยวลองดูคลิปวิ่งนะครับเดี๋ยวผมถ่ายจากฝั่งให้อีกทีนึงนะครับ
เดี๋ยวจะมีถ่ายคลิปวิ่งให้ดูนะครับ สำหรับเรืออเมริกาปีใหม่ๆก็น่าเล่นนะถ้าเป็นนำเข้าตอนนี้ลำนี้ก็น่าเป็นล้านนะฮะผมเชื่อว่าเป็นล้านแน่นอนครับ
ใช่ ใช่
แต่ว่าเรานำเข้าจากญี่ปุ่นเรามี connection ที่ดีกับทางญี่ปุ่นฮะเรืออเมริกาในญี่ปุ่นเราก็ซื้อได้ แล้วก็มาขายคนไทยถูกนะผมว่าก็ happy นะ ถ้าไม่คิดเวอร์ก็เกินไปนะผมว่าเรือลำนี้น่าใช้มาก นะฮะ โอเคเครื่อง VMAX นี่ก็เครื่องเกรดดีเลยนะสุดๆของค่ายญี่ปุ่นนะฮะ
สุดๆแล้วนะครับเครื่อง VMAX เครื่องที่ เราจะรู้อยู่แล้วครับถ้าเครื่องยามาฮ่านี่ VMAX ก็คือเครื่องรอบจักรนะครับเครื่องวิ่งสำหรับเรือวิ่งเร็วนะครับ
VMAX นี่สุดๆโอเค
อันนี้ยังฟรีน้ำทิ้งอยู่นิดนึงครับเดี๋ยวแก้ไขนิด
โอเค โอเค
โอเคครับ
ดีนะครับโอเค
ผ่านนะครับ
วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับครับผมครับสวัสดีครับ